นายแบบเก่งมากกูไม่จ้างต่อ
เรามาในชุด
มอม
มอมอม
มอมอมอม
มอม
มอม
นั่นก็คือชุดมอห้องนั่นเอง
ครับ
แต่เป็นสากลมันก็คือ
มอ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 
มอมอมอ
ไปหยิบมากินไปหยิบมากินเร็ว
หรอมันกินได้เลยเหรอ
ไม่ใช่ดิน
การที่จะดู
กินผักไหมกินผักไหมจะได้อารมณ์ดี
แม่ไม่กินอ่ะ กินกันเองก็ได้
ก่อนนะครับ
ใช่ใช่ บีบไปเลย
มันลื่นพี่มันลื่น
บีบไปเลยโอเค
ช่วยอุ้มหน่อย
อีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเราคนนี้ก่อน
ได้แล้วได้แล้วผมได้แล้ว
บีบตรงนี้เลยครับ
เร็ว
เอาจริงป่ะตอนแรกก็คิดว่าจับไม่ได้ไงมันหยุ่มจุ๋ยแต่ว่าพอจับไปแล้วเฮ้ยมันจับได้มันเปลี่ยนทุกสิ่งที่ผมเคยเชื่อเลย
น้องนิดนึง
เอาให้ได้
จับแล้วกดพื้นไว้ก่อน ใส่กระป๋องเลย
ทำไมอ่ะเร็ว
กูกลัวปลากูไม่กล้าจับมัน
เร็วเดี๋ยวมันผมมาค่อนข้างรู้เรื่องปลาครับผมมาค่อนข้างรู้เรื่องปลา
ไม่กล้าจับมัน
เร็วเดี๋ยวมันเป็นบาปนะมันไม่ได้หายใจ
เดี๋ยวดิเพื่อน
อยู่ในน้ำเร็ว
ดูเป็นแต่จับไม่ขอร้องไม่เอาอ่ะมันจะกลัว
เร็ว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 
ไม่เอาอ่ะไม่
เร็วเร็ว
ไม่ไหวกลัวไม่เอากลัวกลัวคุณน้ำหน่อยกลัวกลัวจริง
น้องน้องอย่าเพิ่งไป
จับต่อจับต่อ
นี่ผู้ชำนาญ
โอ้ยเขาให้จับตรงหัว
ใส่กระป๋องเลยครับ
ใส่กระป๋องเลย มึงไม่ให้โอกาสมันโตเลยเหรอ
ไม่ใช่ควายเหรอ
แม่คือตัวไหนกันนะแม่เหมือนเพื่อนไปหมดเลย
มึงตกใจเฟกมากเฟกมากเฟกแบบเฟกมาก
เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าสามเกลอประกอบขึ้นด้วย3วัตถุดิบ
ผมรู้1รากผักชี
เฮ้ย
เหมือนเขาใส่เพื่อให้แบบน้ำแกงมันกลมกล่อม
กลิ่นนะมีกลิ่น
อุ้ย
มีรากผักชีแล้วมีอะไร
กระเทียมพริกไทย
เฮ้ยโกหกมึงไม่มีทางรู้จริงหรอกนะ
อ่ะทำไมผมจะไม่รู้ว่าเลือกแค่
ครับซึ่งตำต้องตำให้เป็นยังไง
ให้มันละเอียด
ถ้าไม่ละเอียดจะเป็นยังไง เขาเรียกว่าอะไร
เฉียงใบ เร่งเครื่องใบ อะไรไป
ทำเถอะเล่น
อ๋อ
โอ้ ตัดไปก่อน
เอาเหรอ นี่ดูนะพอไหม
โอ้ยพอโอ้โหคือสีเขียวอะไร
เขียวมรกต
เขียวหวานก็พูดชื่อแกเขียวหวานเขียวมรกต
ไหนล่ะเขียวพาสเทล
เฮ้ยตอนนี้มันเริ่มแห้งแล้วเราเอากะทิน้ำกะทิเติมลงไปจ้ะ เราเติมเราราดจากเนี้ยเข้ามา
อย่ายุ่งนะ
เติมค่อยๆเติมราดลงไปอย่างนี้ ชอบมะเขือนิ่มๆใช่ไหมแต่ไม่กินทำเป็นชอบแต่ไม่กิน
ตอนนี้เราต้องมาทำจริงแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันว่าใครเนี่ยจะทำออกมาได้เท่ที่สุด จ้ะ
อันนั้นโรยเกลือ
ท่านในการโดดของผมวันนี้ก็คือ นกที่อยู่ในต้นไม้นกอะไรครับ
นกเขา
นกอินอะไร
นกอินทรี
นกอินทรี yes ปลานี่ก็อยู่ในต้นไม้ได้เหมือนกันเพราะปลาอะไร
ปลาอินทรี
ไปสิ กลับตัวเลยกลับตัวกลับตัว กลับตัว กลับตัวไม่ได้ กลับตัวไม่ได้
โอ้โห ตื่นเต้นไหมครับ
เมื่อกี้ครับ
ทำไมครับ
เป็นไงผม inspiration มาจากอะไรไหมครับ
อะไรครับ
วัยเด็กของผมคือฉากที่พระเอกจะ ย้ายตัวจากเครื่องบิน Air Force One ลงไปในเครื่องบินที่มาช่วยเขาลอยตัวแบบเมื่อกี้เลย
เหนื่อยอะไรอ่ะเหนื่อยอะไรครับเหนื่อยอะไรเมื่อกี้ใช้อะไรใช้พลังงานอะไร
นึกว่ามันต้องกลับตัวแต่ผมไม่กลับตัวไม่กลัว
เราพูดเราได้แล้ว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 
สนุกดีครับผมชอบผมอยากเล่นอีกสักสี่
ชอบการเล่นเครื่องนี้เหรอ
ชอบมึง
น่ารัก
เหมือนในเรื่องอนาคอนด้าจริงๆนะ
อนาคอนด้ามึง
แดง
เพื่อนหน่อยเต้มองหน้าเพื่อนหน่อย
ไม่ต้องเก่งมากครับ แตะมันก็พอโอเค
เดี๋ยวจะเมื่อยปาก
พี่ก้มหน้าลงไปครับเอามือมาจับผม ก้มหน้าละเอียดเท้าไปด้านหลังไม่ต้องตีเท้านะไม่ต้องนอนเก่งเหมือนนอนบนที่นอนสบายๆเลย สภาพนี้ครับเงยหน้านิดนึง
เรียบร้อย เราได้เสียเพื่อนเราไปแล้วหนึ่งคน
ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งผมอยากรู้ว่าใครจม ทีนี้พี่หายใจไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่โอเคแล้วไม่โอเค
รู้ไหมเนี่ยวันนี้เรายืนกันตรงเนี้ย ปลาว่ายเต็มเลยตรงเนี้ยรู้ไหมเนี่ย อ่ะลองทำดู
กูเห็นตั้งแต่บนเรือแล้ว
พี่เอาขึ้นมาใหม่ครับ ขึ้นก่อนพี่ลงแรงไป
ลงเบาๆลงเบาๆกลัวกูกินมันเค็มไปเลย กูลงแรงเกิน
ถ้าพี่ลงแรงท่อด้านบนมันแค่นี้เองพี่
ผมเวลาทำงานผมชอบลงแรง
ครับทีนี้ลองดู
สีส้มเลย
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม
ครับ
พบกันใหม่
สวัสดีครับ